เอาละค่ะนักเรียนเมื่อมาพบกับครูแตนคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วง ครูแตนชวนทำ เมื่อสักครู่ครูแตนบอกเด็กๆแล้วใช่ไหมคะว่าให้มาพบกับคุณครูแตนในคลิปต่อไปนะคะ ในคลิปนี้ครูแตนจะมาชวนทำ แบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะ ก็เล่มนี้เลยให้เด็กๆเตรียมนะคะ เล่มนี้ขึ้นมาและ เมื่อกี้เพิ่งอ่านไปใช่ไหมคะ เจ้าเนื้ออ่อนเอ๋ยใช่ไหมคะ ถ้านักเรียน อ่านแล้ว คิดภาพตามและจำได้ เราก็จะทำแบบฝึกหัดได้อย่างง่ายเลยใช่ไหมคะ อ้าว เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ในการทำพร้อมหรือยัง รอบนี้ครูแตนขอให้เตรียม สีด้วยนะคะ เพราะว่าจะต้องโชว์ฝีมือทางด้านศิลปะด้วยนะคะ ต้องมีดินสอมียางลบอยู่แล้วใช่ไหมคะ มีแบบฝึกหัดทักษะภาษาและ ต้องมีสีด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลย เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ก็ เปิดทักษะภาษาแล้วนักเรียนสังเกตนะลูกมันจะอยู่ในหน้าที่ 66 66 ดูตรงไหนดูตรงเลเซอร์ที่ครูแตนวงแดงๆเห็นไหมคะ เลข 6 ไทย 2 ตัวนี่ หน้า 66 นะคะ 66 โอเคไหมคะ เปิดเจอไหมคะ ถ้าเด็กๆไม่ทันครูแตนเด็กๆ stop ได้นะลูก หยุดไว้ก่อน แล้วก็เปิดหาหนังสือนะคะ เตรียมอุปกรณ์นะคะ พร้อมที่จะทำงานนะคะ โอเคนะคะ พร้อมไหม ก่อนอื่นเลย เมื่อนักเรียน ได้อุปกรณ์ครบแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะต้องมา ดูก่อนว่า เราจะต้องทำอะไรในหน้านี้นะคะ อ้าวดู คำสั่งบอกว่า อ่านคำ จากภาพ แล้วเติมคำตามเรื่อง เติมคำตามเรื่องที่เราอ่านมาเมื่อกี้เลย ก็คือเจ้าเนื้ออ่อนเอ๋ยใช่ไหมคะ แต่คราวนี้ เราต้องมาอ่านคำกันก่อนคำที่หนึ่งเด็กๆดูลูกศร ที่ชี้มาตรงผู้หญิงคนเนี้ย อ่านว่าอะไรคะ มอแอแม่ไม่เอก แม่ ผู้หญิงคนนี้ก็คือแม่นั่นเอง ต่อมา เด็กๆดูลูกศรอีกอันนึง มันชี้มาตรง สายอะไรเป็นเส้นใช่ไหมคะเนี่ยสีขาวๆแล้วก็มีเขาเรียกว่าโน้ตดนตรีเด็กๆเห็นไหมที่ครูแตนวงให้ดูนี่เขาเรียกว่าตัวโน้ตดนตรี สำหรับอะไร ร้องเพลงเพราะฉะนั้นคำนี้จึงอ่านว่าร้องเพลงนะคะรอองอรองไม่โทร้องพอลอ พอลอเองอเพลงนะคะ ร้องเพลงอ้าวมาดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ลูกศรชี้มาตรงเนี้ย ที่เด็กกำลังนอนอยู่เนี่ยคืออะไรคะ ปลอเอเปล นะคะ แล้วลูกศรอีกอันนึงชี้มาที่เปลเหมือนกันแต่ไม่ใช่เปล นออนอ นอนนั่นเองและสุดท้าย ลูกศรชี้ไปหาเด็กน้อยที่นอนอยู่ในเปล ก็คือชออะนอฉันนั่นเองนะคะอ้าวเมื่อเรารู้คำแล้ว เราก็ต้องพร้อมที่จะเติมใช่ไหมคะเด็กๆมาดูข้อที่1ข้อที่1เนี่ย อ๋อเดี๋ยวดูก่อนเนาะในการเติมเนี่ยเขาเนี่ย มีรูปภาพมาให้เราด้วยเพื่อให้เราดูว่าเราควรจะใส่คำอะไรไปมันตรง รูปภาพนี่มันจะตรงกับคำที่เขาให้มาข้างบนเลยนะคะนักเรียน อ้าวข้อ1มีช่องว่างแล้วก็บอกว่ารออะกอ รัก เด็กๆมาดูรูปที่1รูปที่1เนี่ยรูปผู้หญิงเนี่ยใช่ไหมคะ ผู้หญิงคนนี้เป็นใครไหนไปหาข้างบนสิเป็นใครเอ่ยใครหาเจอบ้าง ใช่แล้วค่ะเป็นแม่ใช่ไหมคะเด็กๆก็เติมคำว่าแม่ลงไป แม่รัก รักอะไรดีคะเป็นเด็กผู้ชายเนี่ย เด็กผู้ชายคนนี้ลูกศรชี้ไปเป็นคำว่าอะไรคะ ชออะนอฉันใช่ไหมคะเด็กๆก็ต้องเติมคำว่าฉันลงไปได้แล้ว1ข้อใช่ไหม นี่ถ้าเราสังเกตรูปดีๆเราจะตอบได้นะคะเราต้องเป็นคนช่างสังเกตก่อนนะต่อมามาดูข้อ2ข้อ2บอกว่าชออะนอฉันนออนอนอน ฉันนอนนักเรียนว่าเราควรเติมคำว่าอะไรดีคะ จากรูปเนี่ยนอนอะไรคะ นอนอะไรเอ่ย นอนเปล ใช่ไหมคะนี่ ลูกศรชี้มานี่มีเปล ฉันนอนเปลนั่นเองนะคะต่อไป ข้อที่3ข้อที่3ข้อที่3บอกว่า แม่ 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 ให้ แม่ให้ ฉัน ฟัง เอ๊ะ แม่ให้ฉันฟัง คราวนี้เราควรจะเติมคำว่าอะไร เราก็ต้องไปดูที่รูปใช่ไหมคะนักเรียน ในรูปเนี่ย นักเรียนดูใกล้ๆสิ เขาเอาส่วนไหนมา เขาเอาส่วนที่มีสายสีขาวๆที่ครูแตนอธิบาย แล้วก็มีตัวโน้ตใช่ไหมนักเรียนดูเข้าไปใกล้ๆเลยนะคะ จะเห็นเลย เพราะฉะนั้น ต้องเป็นคำว่าอะไรแน่นอนเลย ข้างบนเลยค่ะ ดูจากข้างบนสิคะ ไอ้สายสีขาวๆอ่ะ เห็นไหมลูก เห็นไหมคะ นี่เลยเนี่ยลูกศรมันชี้มา ตรงกับคำว่า ร้องเพลง ฉะนั้น เราก็ต้องเติมคำว่า ร้องเพลง แม่ร้องเพลงให้ฉันฟัง ก่อนอะไรคะ ก่อนอะไร เด็กผู้ชายนอนหลับอยู่ก่อนอะไรเอ่ย ก่อนนอนนั่นเอง ใช่ไหมคะ เรียบร้อยแล้ว ยากไหมคะ ไม่ยากเลยเนาะ เพราะว่าเขามีรูปมาให้เรา เราสามารถจะเดาได้ แล้วเราก็อ่านเนื้อเรื่องมาแล้วเนาะ เรารู้ว่าแม่กำลังกล่อมเด็กน้อยใช่ไหมคะ อ้าว หน้าต่อมาเลยนะ คราวนี้หน้าต่อมาเขาบอกว่าให้ฝึกทำอะไรเนี่ย ฝออึกอฝึกอ่านคำ อ้าว ฝึกอ่านคำแล้วเขียนคำแทนภาพ อ้าว เขามีภาพมาให้นักเรียน ให้นักเรียนเขียนคำลงไป แต่ก่อนที่นักเรียนจะเขียน เราต้องฝึกอ่านก่อน คำที่หนึ่ง รอองอรองไม่โทรร้อง หอไอไหไม่โทรให้ คำที่หนึ่งอ่านว่า ร้องไห้ คำที่สอง รอองอรองไม่โทรร้อง รออำรำ คำที่สอง ร้องรำ คำที่สองออกเสียงยากนะ รอเรือสองพยางค์เลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครฝึกบ่อยๆ ก็จะอ่านเสียงรอชัด พออ่านเสียงรอชัดนักเรียนก็จะเก่งมากนะคะ จะอ่านถูกต้องทุกคำเลย ออกเสียงได้ชัดเจน จะได้คะแนนเต็มในเรื่องการอ่านเลยนะคะ อ้าว คำที่สาม รอองอรองไม่โทรร้อง พอลอเองอเพลง ร้องเพลง อ้าว คำต่อไป รอองอรองไม่โทร้องกลอมกลอมไม่เอก กล่อมร้องกล่อม และสุดท้าย รอองอรองไม่โท ร้องตออะตะกอโอนอ โกนร้องตะโกนใช่ไหมคะอ้าวเราได้ละ1 2 3 4 5มีทั้งหมด5คำมาดูข้อที่1เลยคำที่1เลยเราควรเติมอะไร ก่อนนอนฉันชอบ ก่อนนอนฉันชอบทำอะไรนักเรียน ชอบทำอะไรดีนะ นี่ค่ะมาดูในรูปเด็กผู้หญิงคนเนี้ย ถือไมโครโฟนอยู่ แสดงว่า เด็กน้อยคนนี้กำลังร้องอะไรคะ ร้องเพลงเก่งมากก่อนนอนฉันชอบร้องเพลง แต่ ไม่ชอบแต่ไม่ชอบทำอะไรเด็กๆดูช่วยครูแตนดูสิเด็กผู้หญิงคนนี้กำลังทำไมเนี่ยน้ำตาไหลแล้วเอามือปาดน้ำตาใช่ไหมแสดงว่าไม่ชอบร้องอะไร ร้องไห้ใช่ไหมคะอ้าวได้แล้วร้องเพลงกับร้องไห้อ่ะมาดูข้อต่อไปกัน ก่อนนอนฉันชอบ ทำอะไรเด็กๆไหนดูรูปเด็กผู้หญิงคนนี้สิคะ เขาทำอะไรอยู่นะ เนี่ยชูไม้ชูมือเนี่ยแสดงว่าเขาร้องอะไรคะนักเรียน แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย เขาเรียกว่าร้อง รำ ก่อนนอนฉันชอบร้องรำ แต่ไม่ชอบ ไม่ชอบร้องอะไร ไม่ชอบร้องอะไรคะนักเรียนสังเกตที่รูปสิคะ เด็กผู้หญิงคนนี้เอามือป้องที่ปากตัวเองแล้วกำลังอ้าปากกว้างเลยแบบนี้เรียกว่าร้องอะไรคะ ร้องอะไรเอ่ย ร้องอะไรเอ่ย ใครรู้บ้าง เรียกว่าร้องตะโกน กำลังตะโกนเลยกำลังอ้าปากกว้างเลยนะคะ อ้าวข้อต่อไป ข้อต่อไป ก่อนนอน ฉัน ก่อนนอนฉันทำอะไรคะเนี่ยเด็กๆจ้องมาที่รูปเด็กคนนี้สิช่วยครูแตนดูสิว่า เขากำลังทำอะไรอยู่ ลักษณะก็คือมีเปลกำลังไกวเปลแสดงว่าร้องอะไรอยู่คะ ร้องอะไรอยู่ ร้องกล่อมนั่นเองใช่ไหมคะ ก่อนนอนฉันร้องกล่อม ยังไม่จบนะมีตอบข้างล่าง น้องนอนเปลโอเค เป็นอย่างไรบ้างคะ เห็นไหม เขียนคำแทนภาพ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักสังเกต พอสังเกตแล้วเราต้องคิดแล้วก็วิเคราะห์ เราก็จะสามารถหาคำตอบหรือค้นพบคำตอบนั้นใช่ไหมคะนักเรียน เพราะฉะนั้นการสังเกตสำคัญมากนะคะ ต่อไป อ้าว มาดูครูแตนชวนทำหน้าต่อไป เอาโห ต้นไม้วิเศษ ต้นไม้วิเศษกับนี่ค่ะ ทำไมครูแตนเอามาสองหน้าเลย เพราะว่าสองหน้านี้เนี่ย ข้อที่10กับข้อที่11นะคะ นักเรียนจะต้องโชว์ฝีมือตัวเองนะคะ เพราะว่าครูแตนไม่สามารถจะช่วยคิดคำตอบได้เลยมาดูต้นไม้วิเศษนี้ก่อน ต้นไม้วิเศษให้นักเรียนเขียนคนที่นักเรียนรัก หนูรักใครบ้างเอ่ย ไหนลองดูสิ หนูรักใครบ้างเอ่ย เห็นไหมคะ ครูแตนก็เลยช่วยไม่ได้เลย เพราะว่าเราฝึกอ่านกันไปเมื่อกี้แล้วใช่ไหม หนูรักใครบ้างเอ่ย จำได้ไหมคะเด็กๆ ฉันรัก จำหน้านั้นได้ไหม ฉันรักปู่ ฉันรักย่า ฉันรักตา ฉันรักยาย ฉันรักนะ นักเรียนก็เอามาเติมว่านักเรียนรักใครบ้างนะคะ 1 2 3 4 5 6 มี 6 คนให้เลือกมาว่านักเรียนรักใครนะคะ อ่ะ แล้วมาดูหน้าที่ 11 หน้าข้างๆในกรอบสี่เหลี่ยมนะเด็กๆ หน้าข้างๆแล้วนะคะ ต้นไม้ที่แต่อธิบายไปแล้วเนาะทุกคนทำได้ ต่อไปหน้า 11 นี่ไงมาแล้ว วาดภาพ วาดภาพอะไรได้บ้าง วาดภาพคนก็ได้ สัตว์ก็ได้ หรือสิ่งของก็ได้ สิ่งของคนอะไรคะครูแตนไม่เข้าใจ เขาบอกว่าให้วาดภาพคนสัตว์ หรือสิ่งของที่นักเรียนเนี่ยรักมากที่สุด ครูแตนเอาแค่หนึ่งอย่างให้นักเรียนเลือกนะคะ คนก็ได้ สัตว์ก็ได้ หรือจะเป็นสิ่งของหรือของเล่นที่นักเรียนรักมากที่สุดนะคะ วาดหนึ่งอย่างเลย แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม ระบายสีให้สวยงามด้วยนะ อ้าว คราวนี้นักเรียนมาดู ครูแตนจะฝากเรื่องนี้ ครูแตนจะย้ำกับนักเรียนเสมอเรื่องการวางแผนใช่ไหมคะเด็กๆ ยิ่งเป็นวิชาศิลปะหรืออะไรก็ตามที่มันต้องระบายสีด้วยแล้วมันสำคัญอยู่นะ ไม่ใช่วิชาที่จะอย่างไรก็ได้ใช่ไหมคะ มันก็สำคัญอยู่ ฉะนั้นเด็กๆเห็นกรอบของครูแตนไหม นี่ครูแตนเนี่ยมีกรอบสีฟ้าทุกคนเห็นไหมคะ กรอบมันค่อนข้างจะเป็นยังไงคะเด็กๆ ใหญ่นะเขาให้มาเต็มหน้าเลย เพราะฉะนั้นครูแตนเนี่ยอยากเห็นสิ่งที่นักเรียนรักเนี่ย มันพอดีกับกรอบ พอดีกับกรอบเป็นยังไง มันควรจะอยู่กึ่งกลาง แล้วมันก็ไม่เล็กเกินไป แล้วก็ไม่อะไรคะ ไม่ใหญ่เกินไป ทำไมครูแตนถึงให้วางแผน เพราะครูแตนไม่อยากให้เด็กๆ อยากวาดอะไรก็วาดลงไปเลย กรอบใหญ่ขนาดนี้วาดคนตัวเท่ามดเท่านี้ได้ไหมคะ มันจะสวยไหมคะ มันก็ไม่สวยใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนก่อน 1 เราจะวาดอะไร กรอบใหญ่ขนาดนี้เราก็ใช้ดินสอล่างเบาๆก่อน ให้มันพอดี ไม่ใช่ใหญ่เกินจนล้นกรอบก็ไม่ได้นะ ใหญ่เกินจนเลยกรอบสีฟ้าออกมาก็ไม่ได้นะคะ มันก็ไม่เหมาะสมใช่ไหม เพราะฉะนั้นนักเรียนก็วางแผน ทำไมครูแตนไม่อยากให้ลบบ่อยๆ ถ้าลบบ่อยๆแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะเด็กๆ กระดาษเป็นยังไง กระดาษก็ขาดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น วางแผน คิด ขั้นตอนว่าเราจะทำอะไรก่อน เราจะวาดอะไรก่อน และระบายสีนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆวางแผนให้ดีนะ สองหน้านี้เนี่ยครูแตนจะไม่ได้อธิบายให้ฟังได้ แต่จะช่วยเฉลยคำตอบไม่ได้ เพราะคำตอบอยู่ที่นักเรียน ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ เพราะว่าเป็นของนักเรียนเองนะคะ แต่ครูแตนก็จะตรวจเนาะ มันจะต้องมีหลักฐานว่านักเรียนเนี่ยทำงานแล้วนะคะ อยู่ในสมุดทักษะภาษานะคะ โอเค หน้านี้ก็มีเพียงเท่านี้ ครูแตนก็เลยขึ้น2หน้าแบบนี้เพื่อจะอธิบายครั้งเดียวนะคะ ต่อไปหน้าสุดท้ายละ เขาบอกว่าคนเก่งเนี่ยจะเขียนสวย หน้านี้เขาบอกว่าคนเก่งเนี่ยจะเขียนสวยอย่างไร อ้าว มาดูกัน ก็คือคัดตัวบรรจงนั่นเอง คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดเลยนะคะ นักเรียน เต็มบรรทัดเลยนะคะ หน้านี้ เขาจะมีบรรทัดมาให้เห็นไหมคะ มีเส้นสีฟ้าข้างล่าง แล้วก็เส้นประอยู่ข้างบน หัวกลมเหมือนของเขาเลย เว้นวรรคเหมือนของเขาเลยนะคะ เด็กๆ 1 2 3 4 5 เขาเว้นวรรค 1 เสร็จแล้วเว้นวรรคแล้วค่อยมาเขียน 2 ใช่ไหม ก็เว้นวรรคตามเขาเลยนะคะ เพราะฉะนั้น เวลาเขียนครูแตนอยากให้เด็กๆตั้งใจเขียน เขาให้คัดนะคะ นักเรียนไม่ใช่ให้เขียนเหมือนปกติ คัดกับเขียนไม่เหมือนกันนะ คัดก็คือต้องทำออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่นักเรียนจะทำได้นะคะ แล้วการเขียนเนี่ยมันจะบ่งบอกตัวตนของนักเรียนว่านักเรียนเนี่ยเป็นคนอย่างไร ตั้งใจทำงานหรือไม่ เป็นคนรอบคอบ เป็นคนเรียบร้อย เป็นคนสะอาดหรือไม่ ไม่ใช่เขียนมาแล้วก็ตัวหนังสือดำกระดาษดำเลอะเปื้อนไปหมดเลยแบบเนี้ย เขาก็จะมองว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่สะอาด เป็นคนสกปรก เพราะฉะนั้น เวลาเขียนแล้วเนี่ย ให้กระดาษของเราเนี่ยมันสะอาด ไม่ใช่เลอะรอยดินสอดำไปหมดเลย ลบจนกระดาษขาดแบบนี้ไม่ได้ ใช่ไหมครูแตนสอนไปแล้ววางแผน ทำหนึ่งครั้งให้มันดีไปเลย ดีกว่าไม่ตั้งใจทำแล้วทำหลายๆครั้งเพื่อให้มันดีมันไม่ใช่นะคะ ฉะนั้นครูแตนฝากเด็กๆนะคะ ตั้งใจทำ นะคะ วันนี้ครูแตนก็ มีเพียงเท่านี้ขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะ ในบทเจ้าเนื้ออ่อนเอยนะคะครูแตนก็ วันนี้พบกับนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ บ๊ายบาย